กลับมาติดตามมาต่อกับแชร์ข่าวเช้านะครับเบรกนี้มีแขกรับเชิญมาเยี่ยมกันด้วยนะครับอาเป็ดเชิญยิ้มมาพร้อมกับลูกชายคุณปุ้ม จะมาบอกหน่อยซิว่าเลี้ยงลูกแบบตลกอารมณ์ดียังไงให้ลูกจบด็อกเตอร์เลยนะครับต้อนรับด้วยอาเป็ดและคุณปุ้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีเรียกกี้สวัสดีพี่ดาว
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีจะไปนั่งสกไกลเลยเธอ
เนี่ยไม่ค่อยได้ยินอาเหมือนกันเดี๋ยวต้องพูดเสียงดังๆให้อาฟังหน่อย
อ่า
ใช่ไหม
มันต้องกั้นไงยุคนี้ไง
ใช
เมื่อไหร่มันจะหยุดสักทีไอ้เรื่องอย่างเงี้
่
โอ
ย
โอ้ย้อาเป็ด
ไม่ต้องใส่หน้ากากก็หากันไม่ต้องมีผนังกั้นกันแบบนี้เมื่อไหร่
เนาะ จะได้กอดจะได้อะไรกันได้
ใช
มันอะไรจะไม่ได้มันจะเฮตุ้งตุ้งตุ้งไม่ก็ได้เลยล่ะมันเรา
่
เออ
เราก็ได้แต่ภาวนาอยากให้มันจบเร็วๆนะครับแต่เจออาเป็ดทุกครั้งมาพร้อมกับความอารมณ์ดี
ครับ ครับ
มาพร้อมกับร่างกายที่ดูแข็งแรงเลยอายุ60 ปีแต่เป็น60ยังแจ๋ว
ไม่ใช่60 67ย่าง68แล้ว
ก็คืออีกนิดเดียวหลักเจ็ด
เดี๋ยว
จะ70
แล้ว
จริงเหรอ
แล้วเหรออาเป็ด
จะไป70แล้วเธออีก 3 ปี
หุ ย
นึกว่าวัยรุ่นเดินมาหาแต่งตัวอย่างเงี้ย
นี่ เมื่อก่อน
แต่งตัวทุกอย่าง
หลักสี่นะหลักสี่ก็ตกใจว่าอายุเยอะแล้ว
ค่ะ อ่า
ตอนนี้เลยหลักสี่ไปถึงวังน้อยไปนี่ตอนนี้เข้าอยุธยา
นี่แล้วเตะบอลขนาดนี้เลยเหรอ
อีกนึงมันยังเล่นได้ยังเล่นได้ยังเล่นได้ครับยังเล่นได้ยังออกกำลังกายทุกวันอาทิตย์ละ2
67 อ่ะ โอ้อาแข็งแรงมาก
ครั้ง
โอ
ครับ
นะอาทิตย์ละ2
้
ครั้งเล่นได้90 นาทียังเล่นได้ยังเล่นได้
ค่ะ
หุย
ไอเป็นไอดอล
สบายสบาย ครับ
จริง
ของหลายๆคนนะ
จริง
ดูแลตัวเองดีมากๆ
อา อ๋องเคยไปเล่นบอลแบบเนี้ยถ่ายรายการน่ะพี่เอกจำได้ไหม
จำได้
ลงไป3 นาทีอ่ะหนูลงไปนอนกับพื้นแล้วเพราะเหนื่อยแบบเหนื่อยมากอา
ก็เธอไม่เคยเล่นไง
โอ
ถ้าเคยได้ออกกำลังกายบ่อยๆเนี่
้
มันจะแบบลุก
ยเล่นตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อ๋
ไอดอ
ค่ะ
อ
ใช่ไหมก็ติดมาเลยติดพันมาจนถึง
ลเลยอ่ะ
แสดงว่ากล้ามขาอาต้องแข็งแรงมากๆ
วันเนี้ย ครับก็ยังถือว่าออกตลอด
ดูแลตัวเองดี
ซ้อมมวยก็ยัง
งั้น
มาก
เก่งมาก
โอเค
อย่าพูดอะไรให้อาไม่พอใจเพราะถ้าเกิดโดนก้านขาอามาทีก็อาจจะเจ็บได้นิดนึง
สลบแต่ว่ามีสลบเลย
ไม่แต่พอเจออาก็ต้องถามถึงเรื่องโครงการตลกออนไลน์หน่อยนึงเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ถึงไหนแล้วครับคุณอา
ครับ คือตอนนี้เนี่ยเรายังขยับอะไรมากไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันเดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงก็คงได้ทำกันไองานนี้ก็คือเราไม่ทิ้งแน่คือการสร้างตลกเนี่ยชีวิตเราเนี่ยเราสร้างตลกมาตั้งแต่
จ้ะ ครับ จ้ะ
เริ่มขึ้นมาตั้งแต่
เออ
ตั้งแต่หนูจำความได้เลยอ่ะหนูเห็น
เป็นเชิญยิ้ม ใช่ไหมตั้งแต่
เออ
อาเป็ดมาตั้งนาน
เป็นเชิญยิ้ม
จ้ะ
โน้ตแยกเป็ดแยกสีหนุ่มแยกมายุแยกมาเป็นหลายคณะเนี่ยเราการสร้างคนมาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ครับ
จนมาอยู่ก่อนบ่ายก็สร้างคนมาตลอดเวลาจนมาทำ
อืม
ค่ะ
The Comedian 2 ซีซั่นก็สร้างคนมาตลอดเวลานี่วันเนี้ยมันตลกมันหมดแล้ว ในโลกของด้านบนนะเขาเรียกว่าในด้านคาเฟ่นี่มันจบไปหมดแล้ว
เออใช่ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นต้องหาวิธีการทำตลกออนไลน์ขึ้นมาบ้าง
ครับ
ครับ
นะเราจะมีคาเฟ่ออนไลน์เนี่ยนะคนเนี้ยเรากำลังวางทรงเครื่องกันอยู่อะไรกันอยู่ตอนนี้วางกันอยู่
ซึ่งต้องรอ
นะครับ
รับรองว่าดีแน่นอน
รอให้
รอก่อน
อืม
เนาะ
เดี๋ยวได้ดูแน่นอน
ครับได้ดูฮะได้ดูครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาเป็ดเนี่ยไม่ได้มาคนเดียว
ครับ
อืม
วันนี้เดี๋ยวจะมีธุรกิจใหม่ๆแล้วก็มากับลูกชายด้วย
ใช่
ครับ
นะคุณปุ้มนี่คุณปุ้มเป็นลูกชาย
ครับ ครับ
แต่ก่อนจะไปคุยเรื่องธุรกิจนะถามคุณปุ้มก่อนเลย
ครับผม
ได้ข่าวมาว่าในอดีตอยากเป็นตลกให้ได้แบบคุณพ่อเลย
โอ้
ครับ
ยังไงครับเล่าให้เราฟังหน่อยหนึ่ง
จริงๆสมัยก่อนก็เคยมีแนวคิดนะครับเพราะว่าตอน วัยรุ่นก็จะพ่อจะพาไปดู
คุณพ่อพาไปคาเฟ
คาเฟ่ใช่พ่อไปดูคาเฟ่แล้ว
่
เออ
พอดีพอเวลาเห็นพ่อแล้วก็คณะตลกอยู่บนเวทีดูเท่มาก
อ่า
อืม
เราก็เออน่าจะเป็นตลกนะน่าสนใจน่าสนใจแต่ก็คือว่าพอไปมาก็ดูแล้วไม่น่าจะเหมาะ
ครับ ทำไม
ครับ
อืม
ถึงคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับตลกล่ะ
เพราะว่าคืออย่างหนึ่งคือคุณพ่อเคยพูด อยู่ประมาณหนึ่งว่าไม่อยากสนับสนุนให้เราเล่นเล่นตลกนะครับเพราะว่า
เออ
ผมอันนี้ผมคิดเองนะก็คิด
ค่ะ
ครับ
ว่าคือสมัยก่อนเนี่ยพ่อก็มีความลำบากในกว่าจะสร้างชื่อเสียง
อืมอืม
ขึ้นมาจนถึง
เออๆ
อ่ะก็จริงนะ
ปัจจุบันนะครับก็โดนดูถูกดูแคลนดูอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่อยากให้ลูกเป็นลักษณะอย่างนั้นแล้วอย่างหนึ่งคืออนาคตการทำธุรกิจ
ค่ะ
ครับ
ของการ มุมการมองเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับแล้วอย่างผมก็ไม่ได้เป็นคนตลกแบบขนาดนั้นด้วยนะครับก็เลย
ครับ
ในส่วนตัวใช่ไหมคะ
บอกว่าเราก็ไปมุ่งทางเรียนศึกษาดีกว่า
คือจริงๆจริงๆคิดอยู่ว่า
อืม
คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย70 ล้านคนในวงการบันเทิงที่มีชื่อเสียงดังจริงๆไม่ได้เยอะนะ
ครับ
ค่ะ
แสดงพวกนั้นคือผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะเปรียบเทียบกันเลย
โอ้
อืมอืม
นะ
เนาะ
อืมอืม
เหมือนกับคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วจะลูกจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเหมือนพ่อนี่เป็นไปไม่ได้ผมไม่เชื่ออย่างนั้นนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองคือต้องการอย่างเดียวคือต้องการให้เขามีปัญญาอยู่ในสมอง
ค่ะ
ฮะ
ให้เขาไปเป็นเจ้าของตลกดีกว่าไหม ให้เขาเป็นคนที่จ่ายเงินให้ตลกดีกว่าไหม
อืม เออ
อืม
ให้เขาเป็นเจ้าของบริษัทดีกว่าไหม
ครับ
ค่ะ
ในแนวคิดตอนนั้นก็เลยคิดบอกว่า ลูกอาจจะไม่ถูกลอตเตอรี่เหมือนพ่อ
ค่ะ
ห้ามเลยเด็ดขาดว่าไม่ส่งเสริมให้ลูก
อืม
อืม
มาเล่นเพราะโอ้โหเราโดนทั้งไล่ยิงเราโดนทั้งไล่กระทืบหมดครบมาหมดทุกเรื่อง
โอ้ เออ
ครับ
แล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์เลยที่จะให้ลูกไปต่อสู้ในแบบนั้น
ครับ
ให้เขามาต่อสู้กับเรื่องการศึกษาดีกว่าไหม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นผู้นำในด้านของบริษัทดูแลพนักงาน
อืม
ค่ะ
ดูแลต่อไปที่เติบโตในอนาคตเขาดูแลตัวเองได้ในอนาคตในวันที่
ครับ
ไม่มีเราแล้วอย่างเงี้ยฉะนั้น
อืม
ครับ
จะต้องป้อนข้อมูลพวกนี้ให้เขาอยู่ตลอดเวลาไม่ต้อง
อืม
ก็เลยเน้นลูกเรื่องการเรียนเลย
เรื่องการเรียน
เนาะ
ให้
ครับครับ
ครับ
ลูกเรียนเลยดีกว่า
ครับครับ
อย่างเงี้ยอย่างตอนเด็กคุณพ่อทำงานเล่นตลกเนี่ยเ
อืม
ครับ
ราได้เจอคุณพ่อบ้างไหมครับ
ก็ถ้าเป็นสมัยเด็กๆแทบจะไม่ได้เจอ
เพราะคุณพ่อก็เล่นกลางคืนนอนกลางวันใช่ไหม
กันเลยใช่เวลาไม่ตรงกันครับ ใช่ครับเวลาไม่ตรงกันคือพ่อกลับมาตีสี่ตีสามตีสี่เราก็ตื่นเช้าไปโรงเรียนละ7 โมงอะไรเงี้ยครับพอกลับมาคุณพ่อก็ออกไปทำงานละนะครับแล้วก็ตอนช่วงนั้นคุณพ่องานเยอะมากทั้งละครทั้งหลายๆอย่างก็ไม่ค่อยได้เจอกันครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ไม่เราน้อยใจคุณพ่อไหมอ่ะ
ก็มีคือเด็กๆก็มีบ้างแหละครับแต่ก็คือว่าก็เข้าใจว่าคุณพ่อไปทำงาน
ครับ ครับ
หาเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแล้ว
อืม ก็เด็กอะเนาะ
ครับก็เด็ก <laughs> ใช่ใช่ใช่แต่พอโตมาเราก็เราเห็นภาพเนี่ยมาตลอดเป็นภาพจำที่เดี๋ยวพ่อไปทำงานพ่อไปทำงานกลับดึกพ่อไปทำงานกลับดึกก็เลยไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องน้อยใจอีกต่อไปเพราะมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วว่าพ่อต้องออกไปทำงานใช่
เออ ครับ อืม เป็นเรื่องแปลกอะไรเออ
แล้วอย่างงี้คุณพ่อเลี้ยงเราสไตล์ไหนครับ
เออ
คือ
ดุไหมหรือปล่อยหรือยังไง
โอ้หนูอยากรู้
คือ
เพราะเราเห็นแต่มุมความเป็น
โอ
ใช
ตลกของอาไงเลยไม่รู้ว่าพอเป็นพ่อแล้วเป็นยังไงคุณปุ้ม
้ใช่่
ก็ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยแหละครับไม่ได้คุณพ่อไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้นะก็คือว่าเราก็คิดเองแต่ถ้าเกิดว่าเรามีหลุดนอกกรอบก็จะโดนกลับมาให้ตักเตือนให้อยู่ในกรอบแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้แบบเป็นตั้งแต่วัยรุ่นนะครับก็ไม่ได้เกเรแบบ
อืม ค่ะ แต่ โอ้
อ่า
อะไรเยอะแยะไม่ได้แบบไปยาเสพติดไปอะไรผมก็
ค่ะ
ครับ
อยู่บ้านติดเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นภาษา
อืม
อืม
วัยรุ่นก็ไม่ได้อะไรก็เรียนก็จากเด็กๆที่เรียนไม่ค่อยเก่งพอโตขึ้นมาก็ค่อยๆเรียนเก่งขึ้นพอเรามีการเรียนมาค้ำคอเนี่ยอะไรก็ยังพอประคองไปได้
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แต่เหมือนได้ข่าวว่าไปเป็นคนดุนะ
เออนั่นสิ
เอออาเป็ด
คือจริงๆอ่ะอาจจะเป็นคนหัวโบราณ
อ่า
อ่า
ใช่ไหม
เหมือนรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอะไร
คือใช่
อ่
อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
า
อ่าอ่า
คือจะเป็นคนลักษณะอย่างนั้น
ฮะ
สองแล้วก็จะเป็นคนคิดที่ว่า ทำอะไรก็ได้ในชีวิตในการทำงานเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ต้องทำให้ลูกเห็น แล้วก็ไม่เคยแสดงความรู้สึกในใจว่ารักลูกหรือเกลียดลูกหรือชังลูกหรืออะไร
อืม
อืม
ทุกอย่างมันอยู่ในใจหมดเลยไม่เคยแสดงออกมาไม่เคยได้ทำเพื่อต้องการให้วันใดที่ลูกมาถึงบอกว่าพ่อโอ้โห พ่อคนนั้นเก่งจังเลย ผมเฟลมากเลยนะ
อ๋อ
ชีวิตผมถือว่าผมเฟลมากผมผิดมากผมต้องทำตัวให้ลูกมองผมเป็นไอดอลให้ได้
อืม ครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
อืม
ถูกไหมถ้าไปชมพ่อคนอื่นแล้วกูเป็นพ่อมึงมึงไม่ชม
ฮะ โอ้
<laughs> มัน hurt นิดนึงเนาะ
ถูกไหมคือทำแทบตาย
เออ
ก็อยากจะทำฉะนั้นทำอะไรก็ได้หนึ่งทำดีทำงานขยันทำทุกเรื่องคิดทุก
ครับ
อืม
เรื่องให้เป็นตัวอย่างในด้านของการ create ในด้านของการ develop ในด้านของการทำงานในด้านของการสร้างงาน
อืม ครับ
ในด้านของการสร้างรายได้ทำทุกอย่างแสดงวิสัยทัศน์ vision ไม่ได้แสดงโดยตรงให้ลูกได้เห็น
ครับ
ครับ
แต่แสดงทางอ้อมให้ลูกได้สัมผัส
ค่ะ
อ๋อ
คือให้ลูกเห็นนะเนอะ
ซึ่งจริงๆแล้ว
ครับ
เนาะใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วการที่พี่ปุ้มเรียนจบด็อกเตอร์ขนาดเนี้ยเป็นเพราะว่าเห็นคุณพ่อเป็นไอดอลด้วยไหม
โอ้โห
ใช่ครับก็
เนี่ย
คือพ่อเรียนเขาเรียกเรียนไล่หลังมา
ครับ
<laughs> เรียนไล่หลังมา
<laughs>
คือลูกคนเล็กเนี่ยน้องเขาเนี่ยจะค่อนข้างเกเรหน่อย
ครับอ่า
เขาก็ไม่เรียนหนังสือ
อ่า
เขาก็ไม่เรียนหนังสือ ผมทำงานทั้งวันทั้งคืนเมื่อเขาไม่เรียนผมบอกโอเค มึงไม่เรียนใช่ไหมงั้นโอเคจะไปเรียนให้ดูก็ไปสมัครเรียนรามคำแหงเพราะเราก็ไม่จบปริญญาตรี
อืม
อืม
เราก็เลยไปสมัครเรียนรามคำแหงเรียนรามคำแหงเรียนรัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง2
ครับ
ปีครึ่ง
ครับ
เราก็นั่งเขานั่งตรงไหนเราก็ไปนั่งอ่านหนังสือเขานั่งตรงไหนเราไปนั่งเขียนหนังสือเขานั่งตรงไหนปั๊บมีวันหนึ่งที่เรานั่งทำรายงานอยู่เนี่ยก้มหน้าทำรายงานอยู่เขามานั่งข้างหน้า
อืม
เขาบอกว่าพ่อ น้ำตาเขาไหล เขาบอกว่าต่อไปปอมจะเรียนหนังสือนะพ่อนะ
โอ
นี
เราบอกโอ้โหเราก็น้ำตาไหลพรากเลยเราก็บอกว่าโอเคแค่คุณพูดเนี่ยผมมีความสุขมากนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น
ใช่
เออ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 
ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเรียนโอเคอยากเรียนใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปเรียนก็พาไปเรียนเกษมเราก็เรียนปริญญาตรี
ครับ
ครับ
ก็เขากำลังจะจบหอการค้าปริญญาตรี
ครับ
โอ้
เราก็ตามหลังเขาไปปีหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมเราก็บอกเขาว่าเขาจบปริญญาตรีเราบอกว่าปุ้มต้องไปต่อปริญญาโทนะลูก
ครับ
ใช่ไหม เขาบอกได้พ่อเขาไปปริญญาโท
เออ
เราก็เรียนจบปริญญาตรีครับเราก็ไปต่อปริญญาโท
ต่อ
ครับ
ศรีปทุมต่อ
เออไล่มา
ใช่พอเราเขาจบปริญญาโท ที่หอการค้าเขาบอกพอแล้วนะเขาไม่เอาแล้วนะบอกไม่เอากูข้ามนะ
ครับ
เออ
กูข้ามนะกูไปเกษตรศาสตร์นะไปด็อกเตอร์เลยนะ
เออ เออ
ฉะนั้นต้องไปเรียนด็อกเตอร์
ครับ
ครับ
ก็เลยเป็นการเรียนแข่งขันกันไอ้คนเล็กก็ไปต่อออสเตรเลียไปเรียนออสเตรเลียต่อ
เออ
เนี่ยมันคือการทำให้เห็น
ฮะ จริง
พอลูกเห็นลูกเห็นพ่อทำได้เราก็ต้องทำได้ไม่ค่อยได้บอกรักคุณพ่อวันนี้มีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อไหมครับ
ใช่
ก็ต้องบอกว่าครับตลอด40 45 ปีที่ผ่านมานะครับก็ เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็อยากจะบอกพ่อว่าก็พยายามทำตัวให้ดีที่สุดเป็นลูกที่ดีที่สุดในมุมมองที่คิดว่าพ่อน่าจะต้องการแบบนี้สิ่งที่ทำได้คือการที่รับไม้ต่อในการสร้างครอบครัวเราและดูแลครอบครัวทุกๆคนต่อไปนะครับขอให้พ่อมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มสุขภาพแข็งแรงครับ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่ค่อยแสดงความรักกันหรอกครับอาเป็ด
คือเป็นคนที่ไม่แสดงออกไม่ค่อยได้แสดงออกในเรื่องอย่างนี้ไม่ค่อยได้แสดงแต่ว่าอยู่ในใจมีความภูมิใจทุกครั้งไม่ว่าจะลูกคนไหน
ครับ อืม ครับ อืม
ไม่มีพ่อคนไหนที่ไม่รักลูกสักคนหนึ่งรักหมดั
คร บ
แต่ว่าจะแสดงออกมากน้อยแค่ไหนคนละเรื่องกันแต่ว่าผมเป็นคนที่
เออ
เหมือนกับเราหัวโบราณอย่างที่บอกพ่อไม่เคยบอกรักเราเลย
ฮะ
อืม
พ่อไม่เคยบอกรักเราพ่อขับแท็กซี่เลี้ยงลูก6 คนลูกจบปริญญาตรีหมดเป็ดคนเดียวที่เกเรที่สุดวันที่เป็ดจบปริญญาตรี เข้าไปกอดพ่อและร้องไห้บอกพ่อ
อืม
พ่อรู้ไหมว่าพ่อเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้ว
ครับ
อืม
พ่อขับแท็กซี่แล้วเลี้ยงลูก6 คนจบปริญญาตรีหมด
โอ้โหเก่งมาก
อืม น่ารักมากเลย
พูดกับพ่อนะปริญญาตรีตอนเรียนรามแหงครั้งที่สองพอจบศรีปทุมก็จัดงานบอกพ่ออย่าเพิ่งเป็นอะไร
ครับ
แม่อย่าเพิ่งเป็นอะไรรอผมก่อนผมจะจบปริญญาโทให้พ่อดู จนครั้งที่สามพอจบปริญญาโทก็จัดงานอีกฉลองอีกก็กอดพ่ออีกแล้วก็บอกพ่อแม่อย่าเพิ่งเป็นอะไรรอผมจบปริญญาเอกให้พ่อเห็น นั่นคือสิ่งที่
อาเป็ดครับ
นี่
ผมทำ
ครับ
ทั้งหมดทั้งปวงเห็นได้จากคนนี้เลย
ครับ
ว่าสิ่งที่อาเป็ดทำคือ
เขาเห็น
ทรงพลังและมีคุณค่ามากเพราะลูกชายก็คือทำแบบที่อาเป็ดทำเลยครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
คือมันเป็นความภูมิใจอ่ะของมัน
ใช่ เราฟังเรายังภูมิใจเลย
เนอะ
ใช่
อาเป็ดแต่ว่าอาเป็ดยังคงอยู่กับเราในเบรกหน้าเพราะว่าเดี๋ยวมีธุรกิจใหม่มาฝากกันด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณลี่เล้งมีของดีๆมาฝากกันก่อนจ้ะ
ฮะ โอ้โห กลับมานะฮะแฉข่าวเช้านะครับไปกันที่อีกหนึ่งบทบาทนะฮะของอาเป็ดแล้วก็ลูกชายครับธุรกิจใหม่ล่าสุดเลยที่บอกว่าปังแน่นอนนะฮะนั่นคือธุรกิจอะไรฮะ
ครับ น้ำปลาร้ากับตู้กาแฟครับ
เอ๊
นี
นี่
่
หนูต้องถามนิด
โอ้
ตอน
นึงก่อนน้ำปลาร้าอาเป็ดศิลปินดาราทำเยอะมาก
โอ้
ใช่
ของเราเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ตอนแรกจะทำน้ำปลาเหนื่อยมันก็เลย
อ๋อมันล้าอ๋อ
มัน ยังไม่ถึงกับเหนื่อยมันแค่ล้าก็เลยทำน้ำปลาร้า
มันล้า
อ๋อ
ดีกว่าเอ็งกี้
โอ
ใช่ไหม้แต่บังเอิญของเราเนี่ยเราไปร่วมกับบริษัท
NSL
NSL
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ทำแซนด์วิชวันละ
โอ้
นี่ไง
400,000 ชิ้นเขาทำ
โอ้โอ้โอ้
นี่ไง
เอแคร์วันละเป็นล้านชิ้น
โอ้
โอ
อะไรเงี้ย
ค่ะ
้
แล้วเขาก็เห็นเขาก็เลยมาจับมือทำธุรกิจร่วมเราก็ตั้งตู้กาแฟและตั้งน้ำปลาร้า
ครับ
ใช่ไหมก็ลงใน modern trade ทั้งหมดเลยลงในเซเว่น
ยี่ปัว
นี่น่าจะ
เดือนหน้า
ยิบแล้วยิบปัวต่างๆเดือนหน้า
ครับ
โอ
น่า
้
จะได้ลงละในเซเว่นตอนนี้อยู่ในแม็กมาร์ทแล้ว
นี่ไง
ยิ่ง
ตอน
ครับ
ใหญ่อลังการ
นี้เข้าไปอยู่ในแม็กมาร์ทแล้ว
อ
นะครับ
ก็คือืน้ำปลาร้าก็คือรสชาติดีงาม
ม
ครับ
น้ำปลาร้าตาเชิญยิ้มเอาไป
ครับปรุงสุก
อืม
ทำอะไรได้ทุกอย่างเลย
ทำได้หมดเลยอย่าไปเอาไปล้างรถเท่านั้นเองอ่ะ
เท่านั้นพอใส่ส้มตำใส่ยำใส่แกงใส่ได้หมด
เดี๋ยวกลิ่นออก อืม
นี่ทำได้หมดเมนูทำปลามิกกันฝรั่งก็ใส่ได้ทำไข่ตุ๋นใส่มักกะโรนีก็ได้กินกับ
ครับ
เออ
น้ำปลาร้าก็ได้ได้หมดฮะได้หมด
ไปพัฒนาวิจจัยอะไรยังไงฮะคุณ
อร่อยด้วยครับ
อ๋อมีพัฒนา
ปุ้ม
โอ้เห็นบอก
วิจัยด้วยเหรอ
เห็นบอกมี
จริงจัง
มีครับ
จริงจังขนาด
เลย
ครับ
นั้นน่ะ
ก่อนออก Product เราทำ blind test กับ
อ๋อ
target ก็คือกลุ่มแม่ค้ากับ
กลุ่มแม่ค้าเลย
ใช่ครับกับกลุ่ม แม่บ้านทั่วไป
ครับ
นะครับว่าเขาชอบรสไหนในตลาดนะครับแล้วก็